ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผม เหล็กปอกนะครับผมเหล็กปอกนะครับก็เป็นเหล็กเส้นนะครับอันนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับปอกนะครับตัวนี้นะครับเขาเอ่อจะเอามาทำคานนะครับตัวนี้ เอามาทำคานนะครับถ้าเป็นปลอกเสานะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็จะเป็นคานน้อยนะครับอันนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับแคะแซะแงะเอามาให้ดูนะครับก็การที่นะครับผูกเหล็กนะครับแบบนี้เอ่อดัดเหล็กดัดเหล็กปอกแบบนี้นะครับก็ เอ่อเขาบอกว่ามันไม่แน่นหนานะครับผมจริงๆแล้วนะครับก็สามารถง้างออกแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ นะครับ อ่าสามารถหลุดได้นะครับนี่แบบนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับก็ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านนะครับผมหรือว่าซื้อมานะครับซื้อเหล็กปอกมาใหม่ๆนะครับ เราจะทำการนะครับดัดหัวนะครับดัดหัวเหล็กปอกนะครับผมเพื่อให้ทำการยึดเกาะที่ดีกว่านะครับผมเนี่ยแบบนี้นะครับยึดเกาะไม่ค่อยดีนะครับอ่าถามว่าดีไหมนะครับก็ทำมาตั้งแต่นานนมเนแล้วนะครับก็วิธีการยึดยึดปูนที่ดีนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับก็นี่นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเหล็กที่ซื้อมาจากตามร้านนะครับผมก็โดยมากเขาก็จะดัดแบบนี้แหละนะครับทั่วไปเขาก็ดัดแบบนี้แหละนะครับแต่แคะแซะแงะนะครับก็เอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาฝาก FC ก็แล้วกันนะครับก็นี่เขาดัดแบบนี้นะครับเราจะไม่ดัดแบบนี้นะครับเราจะเพิ่มเติมสักหน่อยนึงนะครับวิธีการทำนะครับแบบนี้ นี่นะครับให้โยกทั้งสองด้านนะครับตรงที่เข้ามุมนะครับ นี่แบบนี้พี่นุ้ยเห็นนะ
เห็นเห็น
เห็นนะ หาเหล็กกลมมานะครับหาเหล็กกลมมาเพราะว่าเอ่อบางบ้านบางคนนะครับไม่มีเอ่อเหล็กไอ้ที่ดัดเหล็กนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่า
เพื่อ
อันฮะ
เพื่อ
เพื่อที่นะครับก็ตัวนี้นะครับจะไปยึดเกาะกับปูนนะครับก็แบบนี้นะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อ จะช่วยกันใช่ไหม
อ่าต่างจากอันนี้นะครับอันนี้นะครับจะเป็นเอ่อเป็นเหลี่ยมเฉยๆนะครับเนี่ยแบบนี้ดึงเวลาดึงออกนะครับมันออกง่ายๆเลยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับถ้ามันมันอ้านะครับก็แบบนี้จะยึดเกาะมากกว่านะครับแบบนี้ยึดเกาะในปูนเลย นะครับนี่อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่นุ้ย อ่าอันนี้นะครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เอ่อคิดว่ากำลังทำบ้านเองหรือว่าคุมงานเองนะครับผมก็ ดัดแบบนี้สักหน่อยนึงนะครับก็จะช่วยในการยึดเกาะได้ดีเลยนะครับแต่แคะแซะแงะบอกเลยนะครับแคะแซะแงะไม่ใช่สถาปนิกนะครับเป็นสถาปนิกนะครับผมก็นึกอะไรออกก็ทำให้ดูแล้วกันนะครับก็อันนี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็แล้วกันเอามาฝาก FC หรือคนดูที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับเอามาฝากนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ